สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่ทำเนียนลอตเตอรี่ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สิบเลขเด็ดเลขดังงวดวันที่หนึ่งมิถุนายน สี่ห้า สามหนึ่ง สองแปด ห้าเก้า ห้าแปด สองเก้า สองหนึ่ง สี่สี่ สองสอง เก้าศูนย์ วันที่สิบหกพฤษภาคม เลขชุดสองตัว สามศูนย์ เข้าเป็นตัวกลับของสองตัวบน ศูนย์สาม นำแม่ทำเนียนลอตเตอรี่เทียบชนกับเลขนำลาภอาจารย์ช้าง มีชุดตัวเลขชนกันหนึ่งชุด สี่สี่ เทียบชนกับเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค มีชุดตัวเลขที่ชนกัน สามหนึ่ง สองแปด ห้าเก้า ห้าแปด สองเก้า สองหนึ่ง สองสอง เทียบชนกับเลขประชานิยมมีชุดตัวเลขชนกันสามชุด ห้าเก้า ของเลขประชานิยมเป็น เก้าห้า ห้าแปด ของเลขประชานิยมเป็น แปดห้า และ เก้าศูนย์ เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี มีชุดตัวเลขชนกันสามชุด ห้าเก้า สองเก้า สองสอง เทียบชนกับเลขแปดทิศ มีชุดตัวเลขชนกันห้าชุด สี่ห้า ของเลขแปดทิศเป็นห้าสี่ สามหนึ่ง ของเลขแปดทิศเป็นหนึ่งสาม ห้าเก้า ห้าแปด สองหนึ่ง สองหนึ่ง ของเลขแปดทิศเป็นหนึ่งสอง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ